ตำรวจภูธรน้ำโสมนำตัวนางสุภาพรพันสุผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์นางทุมดีจันโทแสงอายุ หกสิบห้า ปี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับภายในร้านบุญโฮมจักรยานบ้านน้ำโสมตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีก็มีญาติผู้บาดเจ็บมาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจำนวนมากนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับขณะที่นางทุมดีจันโทแสงอายุ หกสิบห้า ปีครับนั่งอยู่ภายในร้านขายจักรยาน ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหญิงครับใส่ผ้าคลุมปิดบังใบหน้าเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลกางเกงวอร์มนะครับสวมรองเท้าบูทสีดำคล้ายกับคนไปกรีดยาง ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับมาจอดที่หน้าร้านโดยทำทีครับมาดูรถจักรยานประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับพอปลอดคนเนี่ยก็เดินเข้ามาภายในร้านก่อนที่จะใช้มีดจี้คอนางทุมดีบังคับให้ถอดสร้อยคอทองคำหนักสองบาทพร้อมกับพระเลี่ยมทองสองสลึงวัตถุมงคลเลี่ยมทองอีกหนึ่งสลึงนะครับ
แล้วก็กระชากสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทไปนะคะซึ่งตอนนั้นนางทุมดีขัดขืนค่ะก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้าไปถึงสี่ครั้งจนล้มลงก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะกระชากสร้อยข้อมือแล้วก็เดินออกไปจากร้านนะคะระหว่างนั้นปรากฏว่ามีชาวบ้านเดินเข้ามาที่ร้านผู้ก่อเหตุก็ยังบอกอีกด้วยบอกว่านางทุมดีเนี่ยเป็นลมแล้วก็รีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยหลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนออกติดตามแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนีนะคะพบว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินเทาแต่ว่าหมายเลขทะเบียนไม่ค่อยชัดเจนค่ะเห็นเพียงเลขเก้าตัวเดียวก็เลยไปตรวจสอบกับจักรยานยนต์ที่อยู่ในอำเภอน้ำโสมแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะจนไปเจอรถคันที่ก่อเหตุคือหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่พสำเภาเก้าเจ็ดเก้าศูนย์อุดรธานีรู้เบาะแสชัดเจนขนาดนี้ก็นำกำลังเข้าไปจับกุมผู้ก่อเหตุได้ที่สวนยางพาราที่บ้านวังแขตำบลนาแค อำเภอน้ำโสมค่ะ
ครับสอบสวนนะฮะ นางสุภาพรเนี่ยรับสารภาพว่ามีอาชีพทำสวนยางพาราครับ แต่ติดการพนันครับเล่นไพ่ฮะ จึงได้มีการกู้ยืมนายทุนนอกระบบมาเล่นครับแต่ว่าเล่นเสีย เลยกลายเป็นหนี้สูงถึง หกหมื่น บาทจึงตัดสินใจเข้าไปจี้ชิงทรัพย์นางทุมดี เนื่องจากว่าเคยไปซื้อจักรยานก็พบว่ามักจะอยู่ร้านตามลำพัง แล้วก็สวมสร้อยคอทองคำจำนวนมากครับ ภายหลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยตำรวจก็ได้มีการคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไปด้วยครับ